ครับสวัสดีครับวันนี้ครับผมรองเดี่ยวนะครับ จากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ดนะครับ ก็เช่นเคยครับ เราจะลงคลิปเปิดราคาควายกันทุกวันนะครับทุกวันเลย ไม่เว้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะลงทุกวัน วันนี้ก็มีโอกาสเข้ามาที่ฟาร์มของน้องเอกนะครับ ก็มีควายงามสายพันธุ์ ชัดเจนนะครับ มีใบให้รับประกันด้วยครับว่ามาจากฟาร์มไหนครับ เรามาดู ตัวแรกกันนะครับ ส่วนเบอร์โทรนะครับของ น้องเอกนะครับผมจะลงไว้ที่ ใต้คลิปนะครับขอเน้นว่าใต้คลิปนะครับไม่ได้แทรกในวิดีโอ เพราะว่าไม่ต้องเอามาบังควายนะครับเอาให้เห็นชัดเจน สามารถโทรมาได้นะครับ ตัวแรกนะครับเป็น ควายเพศเมีย นะครับ ความสูงอยู่ที่
ร้อยสามสิบเอ็ดสามสิบสอง
สามสิบเท่าไหร่นะอ่าเดี๋ยววัดเดี๋ยววัดให้ดูเลยนะครับวัดให้ดูเลยโดยประมาณ ใส่ใส่ใส่พี่กันเลย วัดวัดมาทางนี้นะ อ่ะอันนี้มีผู้ช่วยมีผู้ช่วย มีน้องเฟิร์สนะครับ น้องเฟิร์สก็เดี๋ยวจะไปเปิดในอาทิตย์ต่อไป อ่าเดี๋ยวอันนี้เราวัดให้ดู นี่วัดกันสดๆเลยนะครับ โดยประมาณ กะกะโดยประมาณก็ได้
ร้อยสามสิบสองครับสามสิบสองสามสิบสาม
โอ้ ร้อยสามสิบสามอ่ะ นะครับ โดยประมาณนะครับเป็นควายสาว ควายสาวคืออ่า เท่าไหร่เนี่ยยี่ยี่สิบ ประมาณสองปีกว่าๆ ครับประมาณสอง
อมอยู่ครับ
ครับครับ เอ๊ะไม่ไม่ถึงมั้ยไม่ถึงไม่ถึงสองปีเพราะว่ายี่สิบสามเดือน
ปีกับ
ไม่ใช่ไงมันมันยี่ยี่สิบยี่สิบสามเดือนก็ไม่ถึงยี่สิบสี่มันถึงจะถึงสองปีไง ครับยังไม่ถึงครับผมดูใบละนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูใบก็ได้ นี่นะครับมีใบชัดเจนนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูที่หลังครับใบใครที่จะถ้าตกลงจะซื้อขายเดี๋ยวให้ นะครับให้ใบไปโอเคครับ ประมาณยี่สิบสามเดือน นะครับจะถึงสองปีก็อีกหนึ่งเดือนนะครับตัวนี้ ความสูงประมาณร้อยสามสิบ
สามสิบสาม
สามสิบสาม ครับ อ่ะดูหาง เดินท้ายให้ดูหน่อยครับ ออกไปข้างนอกเลยเดี๋ยวผมซูมได้ ออกให้ถึงแดดมันจะได้สวย เห็นชัดโอ้นี่ครับนี่หาง อู้ อีก ไม่ถึงเท่าไหร่อีกคืบเดียวก็ถึงพื้นแล้วครับหาง นี่ครับหน้าตาอัตลักษณ์ ขา อ่ะผมดูขากันผมซูมขาให้ดู นี่ครับ
ขาใหญ่
ขาใหญ่ยาวนะครับเพราะว่าควายเพิ่งจะยี่สิบสามเดือนนะครับ ประมาณนี้ ยังไม่ถึงสองปีเพราะฉะนั้นจะสูงได้อีกนะครับ ก็น่าจะแตะที่หนึ่งร้อยสี่สิบได้อยู่ครับ ดูลักษณะท้าย ท้ายเขาโด่งก็แสดงว่าเขาจะสูงได้อีกนะครับ ถ้าเต็มควายผมว่า แน่นอนครับหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าอัพอัพขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ วันนี้ น้องเอกเปิดไปที่ หนึ่งร้อยคะแนน หรือว่าหนึ่งแสนนะครับหนึ่งแสนถ้วนนะครับ ถามว่าทำไมเปิดแพงนะครับ ควายตัวนี้ชื่อว่า ก้าวนภาครับ ก้าวนภา เป็นลูกของ พ่อก้าวเจริญนะครับ ก้าวเจริญก็เป็นพ่อเขาก็คือเจ้าแบงค์แล้วก็แม่เขาหัก ส่วนสายแม่ครับเป็นแม่กวาง แม่กวางเป็นใครมาจากไหน แม่กวางก็มาจากพ่อเขาก็คือเพชรอุดร นะครับพ่อเขาเป็นเพชรอุดรเพราะฉะนั้นสายเนื้อหนัง มาเจอกับสายเจ้าแบงค์คือเจ้าแบงค์ก็คือพ่อเจ้าแบงค์ก็เป็นสุดหล่อ นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นควายยักษ์ควายใหญ่มาเจอสายเนื้อหนัง อันนี้เขาดูอาจจะ เห็นโค้งๆอาจจะขาดน้ำเลี้ยงนิดหนึ่งเนื่องจากว่า อ่า อ่าคน อ่าเป็นคุณพ่อนะ อ่าคุณพ่อของ น้องเอกนะครับ ยังยังยังไม่ได้เติมเต็มอะไรมากมายนะครับ เอาครับทวนอีกรอบครับตัวแรก หางดูหางครับหาง ไอตัวเล็กๆนี่ไม่ใช่ลูกเขานะครับเขาจะไม่มีลูกก็อยากออกกล้อง เอาดูหาง อู้ หางยาวลากดินนี่แหละเขาเรียกว่าควายงามแท้จริงครับ นี่ใครได้ไปสุดยอดเลยสามารถโทรมาสอบถามกับน้องเอกได้ ครับ โอเคนะตัวนี้เอาดูข้างอีกข้างอีกรอบนึงน้องเอกเอาให้ชัดเจน
ข้างข้างข้าง
ข้างข้างข้างโอเค ไม่ต้องมานะให้อยู่แดดๆนั่นแหละร้อนหน่อยนิดหน่อยแต่ผมจะให้เห็นชัดไปอีกครับเอออ่ะ ที่ผมถ่ายไกลหน่อยเพราะว่าเราไม่ต้องหลอกลวงกันครับให้เห็น ตัวควายกับ คน นะครับบางคนถ่ายมาใกล้ๆให้ดูใหญ่ผมไม่เอาแบบนั้นครับเอาของจริงเลย นี่ครับ อ่ะเดินวนอีกรอบแล้วก็จะเก็บตัวนี้นะครับเปิดไปที่หนึ่งแสน หนึ่งแสนถ้วน โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองกับน้องเอกได้เลย นี่ตัวแรกนะครับเชื้อสายชัดเจน พ่อก้าวเจริญ แม่กวางสายเพชรอุดร นะครับพ่อก้าวเจริญก็คือพ่อของเจ้าแบงค์ นะครับเป็นควายยักษ์ควายใหญ่มาเจอกับควายสายเนื้อหนังเพชรอุดรนะครับ ของอ่า คุณพ่อเสมียนนะครับสายเพชรอุดร โอเคครับชุดแรก หนึ่งแสนถ้วน เราไปดูตัวที่สองกันครับ เอาครับ อันนี้เป็นตัวที่สองนะครับ ตัวที่สอง ตัวแรกหนึ่งแสนถ้วน ตัวที่สองนะครับเอาเรามาดู ควายตัวนี้อายุมากกว่าควายตัวแรกอยู่อีกหนึ่งเดือนนะครับ ควายตัวนี้ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เดือนก็คือสองปีเต็ม นะครับควายตัวนี้สองปีเต็ม อ่ะเรามาดูความสูงกันก่อน ความสูงอ่ะเดี๋ยวน้องเอกวัดให้เดี๋ยวน้องเฟิร์สไปละ เดี๋ยวน้องเอกวัดโดยประมาณคร่าวๆนะครับคร่าวๆอ่ะ ส่วนรายละเอียดจริงๆก็เดี๋ยว เข้ามาดูอีกทีนึง อ่ะประมาณร้อยสามสิบสองห่างกันเซนหนึ่งนะครับกับตัวแรก ห่างกันเซนเดียว เผลอๆก็จะเท่าๆกันแหละเนาะ ใกล้ๆเคียงกันเพราะว่าเราเราไม่ได้วัดแบบว่าเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าสนใจจริงๆก็ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปถ่ายอะไรไว้ให้น้องเอกนะครับถ่ายรูปชัดๆไว้แล้วก็ให้มา สอบถามกับน้องเอกเองนะครับ สูงร้อยสามสิบสอง อายุ สองปีเต็มเป็นควายสาวนะครับควายสาวสองปีเต็ม ควายจะผสมเทียมได้ก็ประมาณสองปีเจ็ดเดือน ครับ แต่บางตัวก็ลอยเซิงกันก่อนเด้อนะลอยเซิงกันครับว่าทับกันก่อนก็สามารถมีลูกได้แต่ว่าถ้าควายสายพันธุ์แบบนี้ ชัดเจนแบบนี้อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งให้มันสองปีเจ็ดเดือนหรือไว้สามปีก่อนนะครับ เอาเรามาดูประวัตินะครับ ควายตัวนี้ชื่อว่า เลืองเพชร นะครับ เลืองเพชรเป็นลูกของใครนะครับ เป็นลูกของพ่อรุ่งเรือง พ่อรุ่งเรืองก็คือ เป็นพ่อของเขาก็คือเป็นเจ้าโชค นะครับเจ้าโชคกำเนิด ของลุงกำนันโป๊ดนี่ เชื้อสายของจริง แล้วแม่ของเขาก็เป็นแม่เหลืองทองบ้านติ๊กควายไทย ครับโอ้วันนี้เรามีควายงาม ของจริงครับของแท้ของจริงมีใบรับประกันให้ ส่วนทางฝ่ายแม่ นะฝ่ายแม่ของเหลืองเพชรนะครับเป็นแม่ฝ้าย แม่ฝ้ายเป็นใคร แม่ฝ้ายก็พ่อก็เป็นเจ้าเพชรเสียโจ้ลาดยาวนะครับเจ้าเพชรเสียโจ้ลาดยาว ส่วนแม่ก็เป็นแม่เผือก เสียโจ้ลาดยาวนะครับโอ้สายลาดยาวนะครับเจอกับลุงกำนันโป๊ดก็ ควายยักษ์ควายใหญ่แหละครับอันนี้แค่ ควายสาวนะครับ สูงร้อยสามสิบสอง เปิดไว้ที่ หนึ่งร้อยคะแนนเท่ากับตัวแรก นะครับใครชอบตัวไหนเลือกเอา ตัวนี้อายุมากกว่าหนึ่งเดือนดูหาง หางยาว หางยาวนะครับแต่ตัวแรกจะยาวกว่านิดนึง ครับแต่เนื้อหนังก็ตัวนี้จะจะเต็มกว่าครับ แล้วก็อายุก็จะมากกว่าหนึ่งเดือน นี่ครับ เออโอเคโอเคไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมซูมให้ดูก่อน อ่าน้องโจนี่นี่นี่เชิดเชิด อัตลักษณ์ชัดเจน ครับนี่ ยาว ครับโอ้ลูกตัวนี้ออกกล้องบ่อยนะ ไม่ใช่นะไม่ใช่ลูกเขา อ่ายังไม่มีลูกเอาท้ายเอาท้ายอีกนิดนึง ดู ดูครับ สวย ควายจะให้ลูกดีคือควายจิ๋มเล็ก อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นควายจิ๋มใหญ่นะครับ ควายจิ๋มใหญ่ให้ลูกไม่ดี เล็บจิกเอาดูเล็บ ครับ เล็บจิกสวย เล็บจิกแสดงว่าเขาจะยืดแต่ถ้าเมื่อไหร่ควายแบะกับพื้น ไม่ควรซื้อครับไปพัฒนาเพราะเลี้ยงไงก็ไม่โตเลี้ยงไงก็ไม่ใหญ่แต่เล็บแบบนี้ แน่นอนครับ ช่วงเล็บกับช่วงกำไลครับมันจะห่างกันถ้าห่างกันแสดงว่าควายจะยืด อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับเวลาดูควาย อ่ะอันนี้ทวนอีกรอบนึงนะครับ สูงหนึ่งร้อยสามสิบสอง อายุสองปีเต็ม ชื่อว่าเรืองเพชร แม่เป็นแม่ฝ้ายนะครับของ สายก็คือสายของ เสี่ยโจ้ลาดยาว ส่วนพ่อพ่อรุ่งเรืองนะครับสายเจ้าโชคกำนันโป๊ด เปิดไปที่หนึ่งร้อยคะแนนหรือหนึ่งแสนถ้วนครับ ใครสนใจก็โทรมาที่น้องเอกครับโอเคครับน้องเอกครับ เราไปดูชุดต่อไป ตอนนี้ก็เป็นแม่ อ่าเขาเรียกว่าหนึ่งโคมเพราะว่าเขามีลูกด้วย ลูกก็คือตัวเล็กๆเมื่อกี้นะครับที่มาผ่านกล้องนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้สูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าครับ ตอนนี้สถานะก็คือท้องว่างแล้วเพราะลูกก็เพิ่งคลอดนะลูกอายุได้ประมาณ ยี่สิบห้าวันไม่ถึงเดือนนะครับนะดูลูกเข้ามาละอ่านี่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 เอาเอาลูกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะตามหาลูกยาก อันนี้มีใบมีหลอดครบนะครับเป็นลูกของบิ๊กเบิร์ด นี่ครับอ่ะ นะ ความสูงเรากะไม่ได้ครับยังตัวเล็กอยู่ ครับ โอเคนะครับ ใครสนใจก็อู้นี่นี่นี่สูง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  ถือว่าใช้ได้นะครับเนี่ย อ่ะ เอามาดูแม่เขาครับ นี่ แม่ของเขา โอ้อ่าง ยาว หางยาว อ่ะเดี๋ยวดูดูข้างหน้าหันหน้ามานิดนึง โอเคเดี๋ยวผมดูซูมให้นี่ นิดนึง ตาแต้มแก้มจ้ำ อกอะไรก็มีครบหมดเอาดูเท้า โอ้สวยท้ายท้ายดูหางครับหาง อันนี้เราเปิดไม่แพงเหมือนชุดแรกนะครับ โอเคครับ ตัวนี้เราเปิดหนึ่งโคมโคมแม่ลูกได้ลูกไปด้วยมีใบมีหลอดครบเป็นลูกของบิ๊กเบิร์ด
แปดหมื่นห้าเดี๋ยวครับ
เปิดไว้ที่แปดสิบห้าคะแนนครับ แปดหมื่นห้าพัน อ่ะซูมรายละเอียดให้ดูอีกรอบนึง อันนี้อันนี้ด้านข้างครับด้านข้าง เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไว้แล้วก็ใครสนใจก็โทรมาถามกับน้องเอกได้ อ่ะวนอีกรอบหนึ่งก็พอตัวนี้ แปดหมื่นห้า นี่ครับ เชื่อง จับได้เขาอาจจะร้อนหน่อย นี่ครับใครสนใจก็โทรมา ซื้อหนึ่งได้สองแล้วก็ใครจะผสมก็เลือกได้อีกสักประมาณสักสองเดือนก็ผสมได้นะครับผสมตัวใหม่ ทวน ควายตัวนี้สูงประมาณร้อยสามสิบห้า มีลูก เป็นลูกลูกชายหรือลูกสาวนะ
สาวครับ
เป็นลูกสาวลูกสาวผมลืมบอกไปเมื่อกี้เป็นลูกสาวครับนี่ เป็นลูกสาวลูกของบิ๊กเบิร์ด ครับ เปิดไว้ที่แปดหมื่นห้าพัน
ลูกที่สามครับ
ครับเป็นลูกที่สาม ลูกที่สามหมายถึงว่าตัวที่คลอดใช่ไหมอ่าถ้าเอาไปก็จะเป็นลูกที่สี่ในท้องแหละถ้าใครเอาไปผสมนะครับ ตัวนี้เป็นลูกที่สามครับเนี่ยนี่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  นี่นะครับ อ่ะโอเคครับชุดนี้เดี๋ยวดูชุดต่อไปวันนี้เรามีเยอะ ครับเรามาดูชุดที่สี่ครับชุดที่สี่ เราเปิดไปแล้วสามชุดนะครับไอตัวนี้เขาอยากออกกล้องอ่าไม่เกี่ยวกันนะครับไม่มีลูก ตอนนี้เป็นควายท้อง นี่ โอ้ อ่าง เขาเปิด สูงอยู่ที่ร้อยสามสิบหก นี่โอ้การยืน คงดี อ่ะ ตัวนี้เป็นควายท้องนะครับท้องประมาณสิบเดือน ใกล้คลอดแล้วเตรียมผักอีเลิศไว้เลยถ้าใครเอาตัวนี้ไป อันนี้เป็นผสมไหมครับตัวเนี้ย
ครับผมช้างอุดรครับไอใบเหลือแต่รอดครับ
ผสมช้างอุดรใบหลอดครบ
เหลือแต่รอดครับ
อ๋อเหลือแต่หลอดหลอดไม่เห็นครับ
ใบใบไม่เห็นครับใบเผาหมดแล้วนะครับ
ทั้งใบทั้งหลอดไม่เห็นแล้ว
เห็นแต่เห็นแต่มีรอดดูครับ
อ๋อเห็นหลอดอยู่แต่ว่าใบมันหายไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะครับ เราก็รับประกันให้อยู่ว่ามันมีมีหลอดอยู่
ครับมีรอด
แต่ใบแต่ใบหาไม่เจอเป็นช้างอุดรครับ เอ๊ช้างอุดรนี่ส่งลูกสวยนะครับส่งลูกอ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเขาเรียกว่าจอมให้ลูกมหัศจรรย์ความสูงความยาว ก็ต้องยกให้ช้างอุดรควายที่สูงที่สุด เป็นอันดับสองของโลกนะครับช้างอุดร ส่วนสูง ที่สุดอยู่ที่อินเดียนะครับควายอินเดียลดสูงร้อยแปดสิบช้างอุดรร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ อ่ะ มาดูอีกทีหนึ่งนี่ครับควายท้อง
ตาแต้มครบเครื่องนะครับไปไว้ล้างที่ดม
ครับครบครบครบนี่ครับ นี่ดูขา โอ้ใช้ได้ เปิดไม่แพงด้วยนะครับตัวนี้หางก็เลยข้อ อ่ะเดินไปตรงที่เดิมเลยตรงไปแดดก็ได้อ่าผมจะซูมได้ เปิดไปที่ห้าสิบห้าคะแนน ต่อรองได้โทรมาคุยกับน้องเอกได้นะครับเอา สวย อ่ะ มีอีกไหมครับน้องเอกหรือว่าหมดหมดแล้วอ้าวเอาหมดแล้วชุดนี้ชุดสุดท้ายเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกชัดๆก่อน หาง ท้าย สิบเดือน กว่า ควายจะ ออกได้ก็ประมาณเก้าเดือนก็คลอดได้สิบเดือนก็คลอดได้สิบเอ็ดเดือนนะครับโดยประมาณ แต่ก็จะมีควายบางบางตัวก็จะเลยสิบเอ็ดไปนิดแต่ไม่เยอะ เอานะครับชุดนี้ชุดสุดท้ายนะครับน้องเอกเปิดไว้ที่ ห้าสิบห้าคะแนนครับใครที่สนใจก็สามารถที่จะโทรประสานน้องเอกโดยตรงนะครับผมก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับราคานะครับ ก็จะมาช่วยเหลือเกษตรกร ให้ได้ขายควายในราคาที่สายพัฒนาขึ้น ก็จะแนะนำนะครับ ในลักษณะแม่ควายแบบนี้ ควรจะผสมพ่อไหนแม่ไหนนะครับก็จะแนะนำเกษตรกรนะครับให้ก็ดีใจด้วยนะครับ ที่เกษตรกรได้มีโอกาสมาเปิดในช่องผมแล้วก็จะแนะนำแล้วก็สนับสนุนเต็มที่ครับ เปิดไว้ห้าสิบห้าคะแนนนะครับชุดสุดท้าย ใครสนใจโทรมาที่น้องเอกครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องเอกมากครับผม ก็ครับน้องเอกนะครับหรือว่าเสี่ยเอกนะครับ เปิดไว้ด้วยกันสี่ชุดวันนี้สนใจก็โทรมานะครับวันนี้ผมรองเดี่ยวครับจากตาโขนเร็คคอร์ดนะช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ดส่วน Facebook นะครับตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยสามารถติดตามได้ หรือใครจะถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับเปิดราคาควายก็ติดต่อผมมาได้นะครับถ่ายให้ฟรี ครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ถ้าใกล้ๆนะครับถ้าไกลก็ มีค่าน้ำมันก็ไปแล้วครับ โอเคครับวันนี้ผมรองเดี่ยว สวัสดีครับ